ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ พอกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยพี่น้อง วันนี้ครับศักรินทร์กับครูออฟฟี่นะ กับทีมงานนะครับ ก็อยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาวนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวกันพี่น้อง นะ ไปพี่น้องเดินทางไปนั่งกันครับ รถบัสเล่าพี่น้องรถบัสรถทัวร์เล่า
เก้าบาทไปกราฟสี่สิบ นั่งลงมาเลยค่ะเก้าบาทขึ้นไปอีกเก้าบาท อยู่ตรงขวามือเนี่ยก็เป็นศุลกากรเป็นภาษีคือเก่าเวลาใส่รถบัสไทยใส่รถตู้ไทยใส่รถมาจากเมืองไทยก็ต้องเฮ็ดหนังสือจากเทิงแล้วก็มาแจ้งอยู่ลุมนี่คือเก่า โดยนี่ตลาดเพิ่นย้ายมาลุมเลยค่ะเดี๋ยวนี้ ตลาดวังเตาคือเก่าเฮาก็เป็นแม่ค้าที่ย้ายมาจากเทิงอะนะแม่ค้าเจ้าเก่าเฮานี่นี่ นี่ฮะนั่งรถไฟฟ้าลงมาแล้วมาทางนี้ค่ะที่นี่ก็เงียบเหงาแน่เพราะว่าเพิ่นกำลังเปิด กำลังเปิดประเทศ แล้วก็ เพิ่นเริ่มปรับใหม่ให้บอกค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นตึกขึ้นมาน่ะสิมีร้านกาแฟ อ่าที่ให้เป็นเอ่อเป็นหาดเป็นรอบเป็นรอกอะไรให้แม่ค้าขึ้นไปเทิงตรงบริเวณตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ ปรับใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ขึ้นค่าเช่าใหม่เนาะค่ะนี่ อ่าค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยเนาะข้างหน้านะคะบริเวณเกตนี่นี่ ก็จะมีลานมันเด้บัดนี้เมื่อก่อนมันมีลานมันเนาะ
บ้านใช่เอาอยู่บ่
ประมาณห้าสิบพันก็ประมาณ
ซื้อปี้เอาไหมซื้อปี้
ร้อยร้อยเก้าบาท ประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทเนาะ หนึ่งร้อยเก้าบาทต่อหนึ่งคันจะเป็นรถบัสก็จะ กินตามล้อแปดล้อหกล้อ ถ้ารถถ้ารถเป็นพ่วงกับคูณสอง อยู่ประมาณ แสนหนึ่ง ตอนนั้นเสียอยู่ห้าหมื่นถ้าเป็นรถพ่วงก็เสียอยู่ประมาณหนึ่งแสนประมาณนี้เนาะ เสียค่าปี้นะคะ ห้ามเกินหกสิบ แคปเบอร์สอง ให้บอกค่ะเดียค่ะห้ามเกินหกสิบเพราะว่าผงทุเรียนต้นสูงต้นใหญ่ต้องใส่คนปีนจะไปปีนไปทั้งหมด เป็นต้นใหญ่ๆสูงๆอาค่ะนี้เอาเข่าขัว นี่เข่าขัว ขัวลาวญี่ปุ่น ขัวลาวญี่ปุ่นเนี่ยข้ามระหว่างสองเมืองคือเมืองโพนทองข้ามสู่เมืองปากเซ โซนในน้ำคลองขึ้นสูง แล้วก็ความยาวของขัวเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตร แล้วก็ความกว้างของน้ำคลองกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรความกว้างของมัน ฝั่งนั้นคือเมืองปากเซ นั่นแหละค่ะ ซ้ายมือเนี่ยก็เป็นแคมคลองหรือเขาก็ทำเป็นการเจือนเป็นถนนเลียบแคมคลองนะคะถ้าก็เห็นแล้วกัน นั่งรถอ้อมแคมคลองเลย นะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ยังสร้างแคมคลองค่ะถนนยังบ่แล้วค่ะถนนแตกถนนพังบ่แล้วเขาเฮ็ดใหม่หมดเลย เฮ็ดเป็นถนนคนเดิน อ่าตึกข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยเป็นบ้านของเจดาว กาแฟค่ะเจ้าของกาแฟดาว แฟดาวก็ได้ <laughs> อ่าแล้วยังคนที่สอง แล้วยังคนที่สอง <laughs>
ได้แต่ผัวไทยภาษา ไปสิสมัครยืด
อ่าลูกเพิ่นก็ยังโสดอยู่ค่ะ เพิ่นมีลูกอยู่สี่คน ยังโสดอยู่เด้อลูกเพิ่นน่ะ
ข้างหลังส่งเช่าหรือยัง
ขวามือเนี่ยก็เป็นพวกโรงแรมต่างๆค่ะแถบๆนี้ค่ะอยู่แถบแคมคลองเฮาอยู่ในเขตนี้เนาะนี่ค่ะ นะคะจะเบิ่งเห็นปากแม่น้ำพูนค่ะปากแม่น้ำเขาจะอยู่นะคะอยู่มุมเนี่ยอยู่ตรงนั้นตรงนั้นจะเป็นศาลากลางเลยค่ะศาลากลางสีแดงๆนั่นอยู่ตรงติดกับศาลากลางอยู่ด้านขวามือ
เดินเด้อเดิน
เดินยนต์บอกคะเดินยนต์อยู่ทางหลังไปพุ่น เดี๋ยวจะแนมเห็นชัดเจนเดินยนต์น่าจะต้องขึ้นภูซาเหล่า เขาขึ้นไปภูซาเหล่าจะแนมเห็นเมืองปากเซ่เบิดเมืองเลยเจ้า วิวงาม เป็นเมืองปากเซ่ไปเลยเนาะ อ่านี่เฮาถือว่าเข้าสู่ปากเซ่แล้วเด้อค่ะนี่ หามาฮอดฟังนี่เลยว่านครปากเซ่ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเนาะโรงแรมแกรนด์จำปาสักแกน อ่าโรงแรมจำปาสักแกน นี่ค่ะมาฮอดปากเซ่ค่ะตรงนี้ค่ะนครปากเซ่ซ้ายมือกับธุรกิจของดาวเรื่อง ผู้ใดอยากมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ก็มาเด้อนี่นี่เพิ่นยังอ่ะอ่าลูกเพิ่นยังโสดอยู่เจ้า เอออยากมา
เมียเฒ่าบ่
อยากแล้วเป็นลูกสะใภ้วะ ลูกไผ่ลูกเขย ลูกไผ่ลูกเขยได้เด้อนี่ นี่ค่ะถือว่าเราอยู่ในตัวเมืองปากเซ่แล้วนี่ตลาดอยู่ซ้ายมือเจ้ามืออื่นเนาะเขาตลาดแต่ซ้ายมือ ค่ะตลาดก็ เป็นตลาดเช้า ตลาดเช้าเป็นเจ้าของก็คือเจดาว นี่แล้วก็ มีหุ้นส่วนหลายนะคะเนี่ยตะกี้เราเฮ็ดผู้เดียวเลยต้องให้หุ้นส่วนต้องขายหุ้นออก มีจะอยู่ประมาณอ่ะสองสามหุ้นส่วนเนาะมาหุ้นกับเรา เรื่องแห่นี่ขวามือก็เป็นสินค้ามาจากจีนจากเวียดนามเนี่ยค่ะขวามือเป็นของเป็นพวกอะไรพวกรถไฟฟ้ามาจากจีนแดงปัจจุบันเนี่ยน้ำมันแพง รถไฟฟ้าของจีนแดงก็จองหนึ่งพันแปดร้อยบาท เขาจะเฮ็ดโตกาแฟ เฮ็ดโตกาแฟ อ่ะ ไปเขาจะมีผู้บ่าวโหนประกบ มีเจ้าหน้าที่เขาโหนประกบ
ว้า
ว้าย
ว้า จัด เพราะว่าเราจะได้สัมผัสกับผู้ชาย
ค่ะเขาจะมีผู้บ่าวค่ะ โหนประกบค่ะ บอกว่าละสารอ่าถ้าเป็นเมืองไทยเราเพิ่นก็จะมาโต้กันกับ เมืองไทยได้ทำมาถ่ายทำของเอ่ออย่างก็ นักข่าวนะคะอนุวัฒน์ อนุวัฒน์จัดให้เด้ มาแล้วแหละกันล่าล่าหลายคนนะคะมาโหนสลิงกัน พวกอ่า พวก
เอาล่ะครับพี่น้องครับตอนนี้ รถทัวร์นะครับรถทัวร์ที่นำเที่ยวนะครับเพิ่นพาจอดปั๊มปตทพี่น้อง ปั๊มปตทนี่ ปั๊มปตทปตทเล่าพี่น้องมึงเด้อ มึงราคาน้ำมันพี่น้อง เก้าหนึ่งครับดีเซลเฮ้ หมื่นเก้าพัน สองไอ้หมื่นหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับอันนั้นดีเซล หมื่นเก้าพันสามร้อยอันนี้เก้าหนึ่งนะครับเออ ลิตรละแปดหมื่นพี่น้องเนี่ย ส่วนส่วนครับ เอาพี่น้องรถทัวร์ใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรถกันนะครับ เจอกันที่น้ำตกตาดฟานพี่น้องไปไปชมน้ำกัน